ขุดเอาปลาพี่น้อง เห็นมันหมุนเขานี่ เห็นมันหมุนเขานี่ ปลายังนี่ โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกพี่น้องเด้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  ฮะ โอ้ยขี้ลักขนาด ดูดน้ำออก ขึ้นมาอยู่เทิงพี่ โอ้ยสองสอง สองตัวสองตัว โอ้ เอาเอาสวิงมาสวิงมา เดี๋ยวเราไปติดลงน้ำเนี่ย เออ สร้างเป็นเนาะ เอาสวิงเบิ้ล โอ้ เคยเห็นเว้ย ปลาดุกขึ้นไปอยู่หูพุ่น โอ้ย ดันไว้ดันไว้ นี่พี่น้อง โอ้จับหางปลาดุกบ่ได้เด้ ให้ยอดนี่มัน
เห็นบ่สามตัว
อุ้ยสามซ้ำ โอ้บ่ยอมออกเด้อ บ่ยอมออกบ่ยอมออก อุ้ยสามสี่พุ่น ตาย บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเด้อ เคยเห็นบ่เคยเห็น นี่ก็มีบ่จักเว้ย โอ้บ่เคยเห็นปลาดุกขึ้นปลาดุกอยู่หู สดสดเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่น มาเฮ็ดดินได้นี่นะ ธรรมชาติธรรมชาติ โอ้ย นี่
ตัวบักใหญ่
นี่ โอ้ บ่ดูด น้องบ่เห็นเพื่อน ขึ้นมาดีอยู่เทิงพี่ เอ้ยขี้ลักขนาด นี่พี่น้อง สามตัวสามตัว นี่ นี่ สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ สดสดเลย นี่ โอ้ ขี้รักเด้อเพื่อนนี่เด้อ ขี้รักเด้อเพื่อนนี่เด้อ โต ขี้รักขี้รัก ปลาดุกนี่ขี้รักขนาดเว้ย สิว่าน้ำบกเดี๋ยวมัน นี่นะให้เจ้าเด้อนี่ สามโต โอ้ปลาดุกธรรมชาติปลาดุกนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่